ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นข่าวเมื่อวันก่อนนะครับ ที่มีรถมาจอดขวาง ใกล้กับทางรถไฟมากเกินไปทำให้รถไฟวิ่งไม่ได้นะครับ วันนี้มีการนำแผงเหล็กมาวางไว้แล้วครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณจุดที่อยู่หน้าวัดช่องลมนะครับ เป็นรถไฟเส้นทางสาย แม่บ้านแหลมแม่กลองนะครับรถไฟมาแล้วนะครับ